เท้าใช่ไหม ฮะเอานอนนอน นอนเอา อัดพลังแล้วนะแม่นะ กระดูกหลัง3ท่อน เข่าก็ไม่ดี กระดูกมันไปทับเส้นประสาทที่คอนะแล้วมันก็ลามไปที่หัวนะ เข้าใจไหม ผลต้นเหตุเนี่ยพญานาค6ยักษ์1อสุรกาย3ผีเสื้อผีด้วย หนูผีด้วย แล้วก็โดนลมเพลลมพัดไปโดนคุณไสยด้วย พญานาคดำเนี่ยต้นเหตุที่เขามาสิงทำให้ร่างกายเป็นอย่างนี้
มาปีนี้หนักเลยครับ
ทำสัก600ก็ได้ทำด้านนี้ส่งวัดไหนก็ได้พี่
แล้วนี่ส่ง
นะ มีเสกให้ทั้งตัวแล้วอุทิศให้เขาแล้วจะเสกให้ อุทิศให้ระดับหนึ่งแล้วแล้วก็เสกให้ ยกเครื่องใหม่เลยเดี๋ยวเครื่องเทอร์โบไปเลย นี่หัวหายหมดแล้ว เพราะหัวมันจะเป็นเนื้องอกเลย หัวหายหมดแล้ว
จะร้อนหัวตลอดเลยครับ
มีเสกหมดแล้วลายหัวดีหมดแล้วเดี๋ยวจะเสกข้างหลัง หลังเข่า แล้วก็หัวใจตับอีกทีนึงจะดีไม่มีแรง ขอไปปล่อยปลาสัก100นะ ไปหน้าเขียงนะพี่นะปลาอะไรก็ได้ นะ เอาหายสนิทแล้วนะไม่มีอะไรแล้วนะ
ชำระหนี้สงฆ์
อย่าจับอย่าจับ ลุกเองแม่เสกหายหมดแล้วเดินเลยไม่ต้องกลัว ลุกเลย
แน่นอน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลุกเดินแม่ไม่ต้องกลัว เดินปลอแล้ว ผมเสกทั้งตัวแล้ว เอาแม่ลุกลุก
เวียนหัว
ไม่เป็นไร เอาแม่ลุกเลย เอา ลุกเลย
ไปลุกดู
ไม่ต้องแตะไม่ต้องจับสักคนนะ ถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ย ลุก ดี เดินไป เดิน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  เดินเดิน ดี เดินไป เดินมา เดินไป
มาสักรอบ
เดินไป อ้าวเดินมา เบายัง เบายัง มันคืออะไร มันเป็นอะไร กอดอก หันหลัง มาตรการเบาไปหาหนัก เอาเท้าเตะแล้วนะ เตะก้นเพื่อความปลอดภัย ก้นแล้วก็เสกเข้าไปในตัวอ้าวเดินดูโล่งไหม เตะจุดอื่นไม่ได้ อันตราย โล่งไหมเอว
นิดหน่อย
นู่นไปทางนู้นคุยกับทางนี้ไม่รู้เรื่องหรอก
พูดใส่ไมค์
อะไรคือเหลือนิดหน่อย มันดีหรือยัง
เหลือประมาณ 20% ค่ะ
ก็แสดงว่ามันดีกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
80% แล้ว